เอาไม่ลุกเหรอ อ้าไม่ลุกเหรอคนสวย หืม มาดูที่นอนน้องมีอากันนะคะ ว่า คุณแม่จัดที่นอนไว้ให้ยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาส่องที่นอนของน้องมีอานะคะ ว่าพื้นที่เป็นยังไงบ้าง กี่พันเอเคอร์นะคะทุกคน น้องจะนอนติดหน้าต่าง นี่หน้าต่างตอนเช้า ตื่นมาจะได้เห็นวิวนะคะ นางก็จะมีผ้าห่มเยอะมาก มีตุ๊กตา เออ มีตุ๊กตาของน้องนะ มีผ้าห่ม ลายดอกไม้ แล้วมีตุ๊กตาฟั่นเฟือน ไม่มีไม่ได้นะ แล้วก็มีที่นอนเต็นท์เจ้าหญิงนะคะทุกคน นี่ค่ะที่นอนของนาง แล้วก็ต้องมีผ้าห่มเยอะๆนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน นี่คือที่นอนของคนสวยนั่นเอง ตื่นมาก็ไม่ทำอะไรหรอกค่ะ เราให้แม่มาปลุก ปลุกเสร็จแล้วก็หาวนอนไปทีนึง ตื่นขึ้นมาก็ทำความสะอาดเท้า คุณแม่ก็จะต้องตื่นมาดูขี้ตานี่ เออว่ามีขี้ตาไหม